นิทานเรื่อง มนต์รักฟักทองบวช กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านมีชายหนุ่มที่ชื่อว่ากิตติ เขาชอบทานขนมหวานมาก ที่บ้านมีไร่ฟักทองหลายไร่ แต่ไหนแต่ไรมา ที่บ้านของเขาปลูกฟักทองขายจนถึงปัจจุบัน รายได้สะสมมาหลายสิบปี เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ตอนนี้กิตติก็อายุ 25 ปีแล้ว ครอบครัวให้รีบหาสะใภ้มาช่วยจัดแจงงานในบ้าน เดิมกิตติก็เป็นคนพูดน้อย นิสัยเงียบ สุขุม แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่จิตใจดี รูปร่างหน้าตาอาจจะดูโหดไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิต เขาชอบอยู่ตัวคนเดียว รอให้เจอหญิงสาวที่ถูกใจก็จะเป็นฝ่ายเข้าหาเอง แต่นี่ก็นานมากแล้ว พ่อของเขาพยายามแนะนำหญิงสาวสวยๆให้ แต่กิตติก็ไม่สนใจ เอาแต่ปฏิเสธแล้วเดินหนี วันหนึ่งเขานำฟักทองไปขายที่ตลาดด้วยตัวเอง ปกติจะฝากคนงานเอามาขาย กิติรู้สึกเครียดเลยอยากออกมาผ่อนคลายอยู่ตลาด เขาได้เห็นผู้คนเดินซื้อของไปมา ตัวเองก็เคยเป็นลูกค้า แต่วันนี้ต้องมาทำหน้าที่พ่อค้าที่ดี ขายฟักทองให้แก่ลูกค้า และหวังว่าลูกค้าจะชอบและกลับมาซื้อใหม่ คนงานฝากให้กิติดูร้าน เขาจะออกไปซื้อของกลับบ้าน คุณชาย ฝากคุณชายขายฟักทองสักพัก ผมขอไปซื้อกับข้าวให้ลูกกับเมียก่อน ได้สิ ไปเลยไม่ต้องรีบ เดี๋ยวฉันจัดการเอง คุณชายอย่าทำหน้าบึ้งตึงสิ ยิ้มเยอะๆ ลูกค้าจะได้สนใจมากขึ้น อ๋อ ได้ ฉันเข้าใจแล้ว นายไปเถอะ เวลาผ่านไปกิติก็ยังไม่ได้ลูกค้าสักคน หน้าเขาไม่ค่อยเป็นมิตร แถมยังไม่กล้าเรียกลูกค้า จนคนงานกลับมาจึงได้ทำงานคล่องตัวหน่อย เขามองดูร้านตรงข้ามว่าเรียกลูกค้ากันยังไง แต่ก็ดูเหมือนจะธรรมดาไป คำพูดไม่กี่คำกับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เห็นจะดูน่าสนใจตรงไหนเลย บังเอิญร้านตรงข้ามเป็นร้านขนมหวาน กิติรอขายฟักทองได้แล้วค่อยเอาเงินไปซื้อ เมื่อลูกค้าเข้าร้าน กิติก็ช่วยขายฟักทอง ไม่พูดไม่จากับลูกค้าจนกว่าลูกค้าจะถาม จนลูกค้าสงสัยว่าคนงานเป็นเจ้าของไร่ แล้วกิติเป็นคนงานรับจ้าง ถึงจะเป็นอย่างนั้นกิติก็ไม่ได้กล่าวว่าลูกค้า อีกทั้งยังแถมลูกฟักทองน้อยๆให้อีกด้วย คนงานและกิติขายฟักทองจนหมด ตอนนี้ท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดลง กิตินำเงินที่ขายได้ไปซื้อขนมหวานร้านตรงข้าม เขาเลือกดูขนมหวานแต่ละอย่างก็ไม่เห็นฟักทองบวช จึงถามแม่ค้า พบว่าฟักทองบวชหมดแล้ว เขาจึงเลือกซื้ออย่างอื่น ตอนกิติกำลังหันหลังกลับ มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาซื้อขนมหวาน ป้าจ่อยฟักทองบวชของหนูเหรอจ๊ะ อ้าว มาเลยเหรอนิชา ป้าเก็บไว้ให้หนูเหมือนเดิม2 ถุงจ้ะ ขอบคุณค่ะป้าจอย วันนี้เดี๋ยวหนูเข้าไปหาที่บ้านนะคะ ได้เลยลูก เหตุการณ์นี้ทำให้กิติสับสน ทั้งที่เขาอยากซื้อฟักทองบวชแต่แม่ค้าดันไม่ขายให้ ไปขายให้หญิงสาวที่จองเอาไว้ก่อนหน้านี้แทน เขาเลยแก้ปัญหาโดยการจองซื้อไว้และจ่ายเงินทันที พรุ่งนี้เขาจะได้กินฟักทองบวชอย่างสุขใจ และไม่ต้องโดนแย่งของที่ชอบไปต่อหน้าต่อตา กิติกลับบ้านพร้อมกับเงินที่หามาได้ จนกลับถึงบ้าน เขานำเงินเข้าสู่ตู้และนั่งทำบัญชีพร้อมกับกินขนมหวาน ทุกวันนี้กิติใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว พ่อแม่แยกทาง ปัจจุบันก็อยู่กับพ่อและแม่เลี้ยง เขาเองก็ไม่ค่อยสนิทกับพ่อแต่ก็ช่วยงานอยู่ตลอด แม่ของเขาเพิ่งเปิดบริษัทขนมหวานได้3 ปี ทั้งที่กิติชอบกินขนมหวานมาก แต่ก็ไม่สามารถไปอยู่กับแม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัว กิติไม่เคยเปิดเผยกับใครเลย คนงานในไร่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แม่เลี้ยงดีกับเขามาก แต่ยังไงทั้งสองก็ไม่ใช่แม่ลูกแท้ๆ เขาเลยดูห่างเหินกับแม่เลี้ยง ตอนนี้แม่เลี้ยงตั้งครรภ์ได้8 เดือน จึงไม่สามารถช่วยงานในบ้านได้เลย มอบหน้าที่ทั้งหมดให้กิติช่วยดูแล ลูกทำงานหนักพักบ้างก็ได้ แม่ยังไหวเดี๋ยวแม่ทำเอง แม่เลี้ยงขึ้นไปพักผ่อนเถอะครับ จะเสร็จแล้วอีกสักพักผมจะไปกินข้าว จะเอาอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวแม่หาผลไม้มาให้ทานรองท้องนะ กิติรู้ว่าแม่เลี้ยงหวังดี ด้วยความเป็นห่วงจึงไม่อยากยุ่งด้วย กลัวจะทำแม่เลี้ยงบาดเจ็บเหมือนเมื่อ2 ปีก่อน เหตุการณ์นั้นทำให้พ่อของเขารู้สึกโกรธมาก แม้แต่พูดคุยก็ยังยาก จนถึงตอนนี้สองพ่อลูกก็ยังคงเหมือนเดิม แม่เลี้ยงไม่โกรธเพราะรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ และเสียใจเป็นอย่างมาก จึงคอยปลอบใจอยู่ตลอด นานวันเข้ากิติก็ยิ่งโดดเดี่ยว ถ้าไม่ใช่เรื่องหาลูกสะใภ้พ่อก็แทบไม่คุยด้วยเลย เขาไม่ค่อยมีเพื่อน วันๆคุยแต่กับคนงาน วันนี้กิติลงสำรวจไร่ฟักทอง พบว่าฟักทองโดนนกจิกเป็นรูเสียหายจำนวนมาก จึงร่วมปรึกษากับคนงานว่าจะหาวิธีป้องกันนกยังไง ให้แดดยังคงส่องมาถึง ทุกคนร่วมกันออกความคิดเห็น หลังจากฟังความคิดเห็นเสร็จ ก็ได้มาวิธีหนึ่งคือ นำผ้าสแลนมามุงไร่ฟักทองไว้ ช่วยกันนกได้แถมแดดยังส่องลงมาถึงฟักทอง ตอนเย็นกิติและคนงานจะไปตลาด หาซื้ออุปกรณ์มาทำ ตอนนี้แยกย้ายกันเก็บฟักทองที่มีผลสมบูรณ์ เพื่อเอาไปขาย ไร่ฟักทองของครอบครัวเขา ปลูกฟักทองแบบปลอดสารพิษ อาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าง แต่กิติรับประกันความปลอดภัย วันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะทุกคน เหนื่อยมามากแล้ว เวรวันนี้เตรียมตั้งแผงที่ตลาดด้วย รับทราบครับคุณชาย ฉันขอไปจัดการแผนภาพโครงสร้างก่อน เดี๋ยวเจอกันที่ตลาด ได้ครับ เดี๋ยวพวกผมขอตัวไปเก็บของก่อน คนงานและกิติแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเอง เย็นนี้กิติต้องไปซื้อผ้าสแลน และนำแผนภาพโครงสร้างมาให้กับคนงานจัดการ พวกเขาเดินทางไปที่ตลาด แบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มขายฟักทองกับกลุ่มซื้อผ้าสแลน ส่วนกิติเลือกมาช่วยกลุ่มขายฟักทอง เพราะอยากจะฝึกตัวเอง อนาคตจะได้ไม่ต้องพึ่งคนงาน กิติไปร้านขนมหวานเพื่อเอาฟักทองบวชที่จองไว้ รอบนี้เขาได้มา2ถุง และจะไม่แบ่งให้ใครโดยเด็ดขาด กิติซ่อนฟักทองบวชไว้ และนั่งขายของต่อไป ยังคงเป็นเหมือนเดิม ลูกค้าไม่เข้ามาซื้อเลย ครั้งนี้เขาพยายามปรับตัวเอง ยิ้มเชิญชวนลูกค้าเข้ามาซื้อ แต่ก็ยังไม่ได้ผล คนงานยังคงพูดให้กำลังใจกิติ ไม่นานนิชาก็มาซื้อฟักทองบวชอีกเช่นเคย ครั้งนี้เธอมาซื้อไม่ทัน ป้าจ่อยคนขายบอกกับนิชาว่า เธอไม่ได้จองไว้ วันนี้มีคนจอง2ถุงสุดท้าย และจ่ายตังเอาไว้แล้ว ป้าจ่อยจึงต้องให้เขาไป แต่ถ้านิชาอยากกินมาก ก็ให้ไปซื้อต่อพ่อค้าร้านฟักทองตรงข้าม นิชาไม่รีรอรีบตรงไปหากิติ นี่คุณคะ ฉันขอซื้อฟักทองบวชต่อหน่อยสักถุงจะได้ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมกินไปหมดแล้ว ฮะ คุณชายกินไปตอนไหนกัน ทำไมไม่มีใครเห็น จริงๆนะครับ ผมกินไปหมดแล้ว ขอโทษด้วย แล้วนิชาก็เดินจากไป กิติรู้สึกว่ามองเธอนานๆแล้วรู้สึกสบายใจแบบบอกไม่ถูก คราวหลังจะยอมขายฟักทองบดให้กับเธอ และทำความรู้จักกันให้ดีกว่านี้ กิติไม่รู้ว่าตัวเองนั้นรู้สึกยังไงกับนิชา แค่รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ดูพิเศษ มองยังไงก็น่าดึงดูด ทุกๆวันกิติจึงมาเฝ้ารอเธอที่ร้านขนมหวาน หวังให้นิชามาซื้อ จนคนงานต้องยอม นานๆทีกิติจะมีชีวิตชีวาแบบนี้ การมีแรงบันดาลใจดีๆ ทำให้คนเราอยากจะทำสิ่งนั้นมากขึ้น เขามาตลาดเพื่อขายฟักทองทุกวัน อีกใจก็มาทำงาน แต่อีกใจก็อยากเห็นนิชา วันนี้กิติเพิ่งจัดการงานที่ไร่จนเสร็จเรียบร้อย ก็พาคนงานมาขายฟักทองที่ตลาดเหมือนเดิม เขาเฝ้ารอคอยนิชาอยู่ที่แผง และเมื่อเธอมาซื้อขนมหวาน เขาก็รีบเดินตรงไปหาและมอบฟักทองที่สวนให้นิชาไป แต่กิติไม่ได้พูดอะไรเพราะเขินอาย เขาอยากรู้จักนิชาให้มากกว่านี้ แต่ด้วยบุคลิกและหน้าตาที่ค่อนข้างไม่เป็นมิตร เลยไม่กล้าที่จะคุย เธอรับฟักทองและเดินมาที่แผง ขอบคุณกิติ จากนั้นนิชาก็รีบกลับบ้านเพราะมีธุระ กิติรอคอยให้ถึงเย็นวันพรุ่งนี้จะได้เจอเธออีกครั้ง พอตกเย็น นี่คุณ ฉันทำฟักทองบวชมาฝาก หวังว่ามันจะอร่อยนะ ขอบคุณมาก แล้วเธอชื่ออะไร ฉันยังไม่รู้จักชื่อเธอเลย ฉันก็คิดว่าคุณรู้แล้วซะอีก ฉันชื่อนิชา บ้านอยู่ซอยหลังตลาดนี่เอง อ๋อ ฉันชื่อกิต ยินดีที่ได้รู้จัก เดี๋ยวฟักทองบวชนี้จะกินให้หมดเลย ทั้งสองคุยเล่นกันสักพัก นิชาเป็นผู้หญิงคนที่สองรองลงมาจากแม่แท้ๆของกิติ ที่ทำให้เขายิ้มและหัวเราะได้ เธอเป็นพนักงานร้านอาหารในเมือง เวลากลับบ้านจะผ่านทางตลาดตลอด จึงรู้จักกับป้าจ่อยคนขายขนม เธอเองก็ชอบกินขนมหวาน โดยเฉพาะฟักทองบวช จึงมักแย่งฟักทองบวชกับกิติอยู่บ่อยๆ กิติเองก็ชอบตัวเองเวลาที่ได้อยู่กับนิชา รอยยิ้มของเธอทำให้โลกของเขาที่หม่นหมองมานาน ได้สัมผัสกับความสุขอีกครั้ง คนงานขายฟักทองจนหมด จึงขอตัวกลับบ้านก่อน กิติเห็นว่านี่ก็ใกล้มืดแล้ว จึงอาสาจะไปส่งนิชาที่บ้าน แต่เธอเกรงใจเพราะบ้านอยู่ท้ายตลาด แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา กิติยังคงเดินไปส่ง ระหว่างทางกิติก็รู้ว่านิชาเองก็ชอบกินฟักทองบวช เธอเป็นคนช่วยป้าจ่อยทำขนมหวานขาย เขาสงสัยว่าในเมื่อเธอเป็นคนช่วยทำแต่ทำไมยังต้องมาซื้อกิน แต่เขาก็ยังไม่ได้เอ่ยถามนิชา กลัวว่าจะละลานความเป็นส่วนตัวของเธอ จู่ๆนิชาก็พูดขึ้นมาว่า คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันยังต้องซื้อขนมป้าจ่อย อ๋อ ใช่ แต่ถ้าเธอลำบากที่จะบอกก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก เฮ้ย ฉันกับป้าจ่อยเราเป็นเพื่อนบ้านกัน ฉันชอบกินขนมหวานมาตั้งแต่เด็ก เลยไปเรียนรู้และช่วยป้าจ่อยทำ ของซื้อของขายน่ะ ยังไงก็ต้องเสียเงิน แล้วทำไมคุณถึงชอบฟักทองบวชล่ะ นิชาเล่าว่า พ่อของเธอเป็นพ่อค้าขายขนม ส่วนแม่ของเธอชอบกินฟักทอง เผอิญเห็นฟักทองเหลือในตู้เย็น พ่อของเธอเลยหยิบแล้วเอามาทำขนมหวาน หลังจากที่แม่เธอชิม รสชาตินี้ก็อร่อยถูกปากเป็นอย่างมาก ตั้งแต่พ่อของเธอเสียไป เลยอยากลองที่จะหัดทำขนมหวานเอง เพื่อเติมเต็มความสุขที่สูญหายไป กิติฟังแล้วก็รู้สึกคล้ายคลึงกับชีวิตตัวเองอยู่บ้าง เขาเข้าใจความรู้สึกของนิชา อยากจะเล่าเรื่องที่บ้านให้เธอฟังบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าเรื่องมันน่าอายเกินไป จึงเงียบและฟังนิชาพูดต่อไป ยามเขาเห็นเธอยิ้มก็ยิ้มตาม ส่วนนิชาก็ดีใจที่มีคนคอยรับฟังความทุกข์ของเธอ แบบไม่บ่นสักคำ นานๆทีเธอจะได้ปลดปล่อย เมื่อถึงบ้านนิชา กิติก็โบกมือลาและกลับบ้านไป ทั้งสองแยกย้าย เขารู้สึกชอบนิชามากขึ้น จนอยากจะลองคบหาดูใจ เขาคิดว่าถ้าหาโอกาสเหมาะๆได้แล้วจะบอกเรื่องนี้กับเธอ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าหาผู้หญิง ประสบการณ์ไม่มี เลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความรัก พอกิติถึงบ้านก็คิดบทพูดสารภาพรักจนถึงตอนเช้า วันนี้เขาไปหานิชาที่บ้าน นิชา วันนี้เดี๋ยวฉันไปส่งเธอทำงานเองนะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ขอบใจมากนะ อ้าว ทำไมล่ะ นิชา เราไปกันเถอะ เดี๋ยวสายเอาจะแย่ แท้จริง นิชามีคนรักอยู่แล้ว พบรักคือแฟนหนุ่มของเธอ คบกันมาได้3 ปีกว่า ณ ตอนนี้กิติรู้สึกสับสนวุ่นวายใจ ทำอะไรไม่ถูก เขาเพิ่งอกหักเป็นครั้งแรก เลยเสียใจเป็นอย่างมาก กิติกลับบ้านด้วยความสิ้นหวัง ต่อไปนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป หลังจากกิติกลับมาที่ไร่ฟักทอง เขาก็นั่งซึมทั้งวัน คนงานถามเรื่องงานต่างๆ เขาก็ไม่ตอบ เอาแต่เหม่อลอย นั่งแบบนี้มาหลายชั่วโมง จนแม่เลี้ยงมาเห็นเข้า แม่เลี้ยงรู้เลยว่ากิติเป็นอะไรมา เธอเข้ามานั่งด้วยแต่ไม่ได้พูดอะไร สักพักน้ำตาเขาก็ไหล ความสุขที่มีหายไปในชั่วพริบตา กิตินั่งร้องไห้อยู่สักพักใหญ่ก็เข้าไปกอดแม่เลี้ยงอย่างไม่ลังเลใจ ตอนนี้เขาแค่รู้สึกขาดความอบอุ่น เหมือนชีวิตนี้ไม่มีใครรัก แม่เลี้ยงลูบหัวเขาเบาๆ พร้อมพูดปลอบใจ ไม่เป็นอะไรนะลูก เรายังต้องเติบโตไปเจอคนอีกมากมาย แต่ผมชอบเขามาก นิชาคือคนที่ทำให้ชีวิตของผมสดใสขึ้นมา แต่เธอไม่ใช่ของผม อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปอยากได้ เขาให้สถานะอะไรก็รักษาเอาไว้ให้ดีก็พอ ผมยังเป็นเพื่อนกับเธอได้อยู่ใช่ไหมครับ กิติคุยกับแม่เลี้ยงพร้อมน้ำตา วันนี้เป็นวันที่แม่เลี้ยงรู้สึกว่า กิติยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ไม่มีอะไรทำให้เขาร้องไห้ได้เลย มีก็แต่วันนี้ แม่เลี้ยงให้กิติไปพักผ่อน จากนั้นเขาก็เอาแต่หมกตัวอยู่ในห้อง ข้าวปลาไม่กิน เย็นนี้ก็ไม่ได้ไปขายฟักทองที่ตลาด เขานั่งอยู่ในห้องมืดเงียบๆคนเดียวยันเช้า แม่เลี้ยงนำฟักทองบวชของโปรดกิติมาให้ เมื่อเขาได้เห็นขนมหวานที่เขาและนิชาชื่นชอบ ตอนนี้เขาแทบไม่มองมันอีกเลย เลือกที่จะเปลี่ยนขนมหวานใหม่ๆมากินแทน แต่ก็ไม่มีอะไรเทียบเท่าฟักทองบวชได้ กิติเลือกที่จะโทรหาแม่แท้ๆ ให้เธอแนะนำว่ามีอะไรอร่อยๆกว่าฟักทองบวชหรือไม่ แม่แท้ๆของกิติคิดว่าเขาคงโดนพ่อดุอีกแล้ว เมื่อ2 ปีก่อน กิติลองเข้าครัวทำฟักทองบวช แต่ดันทำครัวไหม้ แม่เลี้ยงติดอยู่ในบ้าน แต่ดีที่พ่อเขารู้และช่วยแม่เลี้ยงออกมาไว้ได้ทัน แม่เลี้ยงจึงปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ จากนั้นพ่อของกิติก็ห้ามให้เขาใช้ห้องครัว และโกรธมากจนถึงปัจจุบัน นี่คือสาเหตุที่พ่อและกิติไม่สนิทกัน แม่แท้ๆจึงแนะนำขนมหวานของบริษัทให้กับกิติ ลูกลองกินบัวลอยไข่เค็ม ไม่ก็ลอดช่องสิงคโปร์ดูสิ เผื่อจะชอบ ครับแม่ ขอบคุณแม่มาก แม่มาเยี่ยมผมกับพ่อบ้างสิครับ คงไม่หรอกลูก เกรงใจแม่เลี้ยงเขา แม่ไม่อยากให้เขาคิดมาก งั้นว่างๆ เดี๋ยวผมจะไปหาแม่เองครับ หลังจากกิติคุยกับแม่แท้ๆเสร็จก็นั่งซึมอยู่เหมือนเดิม เขาตัดสินใจแล้วจะไม่ไปขายฟักทองที่ตลาดอีก แต่จะไปคุมคนงานส่งของออกต่างจังหวัดแทน เพื่อหลีกเลี่ยงการเจอนิชา เขาจึงต้องยอมทำแบบนี้ วันนี้ก็เริ่มทำงานเลย เขาใช้การทำงานมาเยียวยาจิตใจ ถ้ายังมัวนั่งซึมอยู่ในห้องก็จะไม่มีใครมาหาเลี้ยง การจะมีเงินได้ก็ต้องพึ่งตัวเอง กิติเริ่มออกเดินทางไปส่งฟักทอง ระหว่างทางก็ได้เห็นธรรมชาติมากมาย เขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นและเริ่มทบทวนตัวเองดูว่า เรื่องนี้นิชาก็ไม่ได้เป็นคนผิด ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องมาหลบหน้าเธอ ควรเข้าใจกันและกัน ถึงแม้จะเป็นคนรักกันไม่ได้ อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ กิติรอส่งของเสร็จจะกลับไปหานิชา เพื่อทำความเข้าใจกับเธอใหม่2 วันผ่านไปกิติกลับมาถึงไร่ฟักทอง ซื้อฟักทองบวชมาฝากนิชาด้วย เขารอจนถึงเย็นให้นิชาเลิกงานก่อนจึงค่อยไปหาเธอ ระหว่างรอกิติก็หาอะไรทำไม่ให้ตัวเองว่างเพราะกลัวจะคิดมาก เขาทำงานไม่ได้หยุดพักเลยจนแม่เลี้ยงมาเห็น กลัวว่าเขาจะป่วยเลยบอกให้หยุด กิติก็ยังไม่ฟัง เข้าไปในไร่ช่วยคนงานเก็บฟักทองเพื่อเอามาขาย กิติทำงานจนลืมดูเวลา ตอนนี้นิชาน่าจะถึงบ้านแล้ว เขาจึงเดินไปหานิชาและพูดคุยกัน ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตู นิชา อยู่ไหม อ้าว เพื่อนนิชาเหรอลูก ทำไมมาดึกดื่นจังล่ะ มามาเข้ามาก่อน มาได้ไงเนี่ย เห็นหายไปตั้งนาน ไม่ว่างเหรอ อ๋อ ฉันติดงานอื่นอยู่นะ ไม่ได้มาหาเลย วันนี้ว่างซื้อฟักทองบวชมาฝากเธอด้วย นิชาดีใจนั่งกินฟักทองบวชกับกิติและพูดคุยกัน ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องของวันนั้นเลย กิติเห็นแบบนี้ก็ปล่อยวางไม่กล้าบอกความในใจกับเธอ ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงอย่างเงียบๆ เรื่องระหว่างเขาสองคนคงเป็นไปไม่ได้ กิติถามถึงเรื่องแฟนหนุ่มของนิชา เธอบอกแค่ว่าฝ่ายชายเป็นคนที่ดีมากๆ นิสัยเหมือนกิติ แต่ต่างกันตรงที่เขาเป็นคนร่าเริงสดใสตลอดเวลาเหมือนกับเธอ ตลอดระยะเวลา3 ปี เธอกับแฟนหนุ่มไม่เคยทะเลาะกันเลย อยู่กันด้วยความจริงใจจึงจะอยู่ได้นาน กิติเพิ่งเข้าใจความรักก็วันนี้ นิชาบอกกับเขาว่า ความรักกับความชอบแตกต่างกัน นานไปเดี๋ยวก็แยกแยะได้เอง ใช้แค่ใจพิสูจน์ ต่อให้ยากจนหรือหน้าตาไม่สวยดั่งนางฟ้า คนรักกันจริง เรื่องแค่นี้ก็ยังคงรักกันได้กิติแค่หวังให้นิชาพบเจอแต่ความสุขต่อไป ให้เธอใช้ชีวิตให้ดี ขอให้ทุกคนรักเธอด้วยความจริงใจ ทุกอย่างสมดังปรารถนาตามที่เธออยากให้เป็น เมื่อกิติได้ยินสิ่งที่นิชาพูด ก็ตัดสินใจทันทีว่าตัวเองคงต้องไปแล้ว หลังจากนั้นกิติก็กลับบ้าน เขาตัดสินใจจะไปอยู่กับแม่แท้ๆ ครั้งนี้พ่อและแม่เลี้ยงอนุญาต จิตใจของกิติบอบช้ำจึงอยากให้เขาได้พักผ่อนบ้าง รุ่งเช้าก็จะออกเดินทาง ครั้งนี้ไปไกลกว่าที่ไปส่งของ เขายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับนิชา คิดว่าเธอคงไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเขาเลย จึงเลือกที่จะไปแบบเงียบๆ ความรักไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบของคนรัก ถึงจะเป็นเพื่อน พี่ น้อง ครอบครัวก็สามารถรักกันได้ แต่ต้องแยกแยะระหว่างความรู้สึกแบบเสน่หาหรือรักแบบหวังดี กิติเป็นคนรักให้นิชาไม่ได้ แต่ก็ยังหวังดีช่วยเธอในทุกๆอย่างแบบไม่หวังผลประโยชน์ มองเธอมีความสุขได้แค่นี้ก็พอใจแล้ว จบบริบูรณ์